สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้เนาะเราจะมาทำความรู้จักกับยศตำรวจนะคะกับเงินเดือนของตำรวจกันเนาะคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแก้ไขจากคลิปที่แล้วนะคะในส่วนของเงินเดือนตำรวจเนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขามีการมีเงินเยียวยานะคะเข้ามาเนาะปรับเพิ่มเงินเดือนให้กับตำรวจนะคะในตั้งแต่ป.3 ขึ้นไปนะคะวันนี้ก็เลยอยากที่จะมาแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะคะก่อนอื่นนะคะเรามาดูยศตำรวจก่อนเนาะเผื่อใครที่ยังไม่เคยฟังคลิปก่อนหน้านี้นะคะก็วันนี้ก็จะเริ่มใหม่หมดเลยเนาะ ยศตำรวจนะคะก็จะแบ่งออกเป็น2ชั้นด้วยกันนะคือชั้นประทวนกับชั้นสัญญาบัตรนะคะชั้นประทวนเนี่ยยศต่ำสุดนะคะก็คือจะอยู่ที่10ตำรวจตรีนะคะสูงสุดของชั้นประทวนเนี่ยก็คือจะเป็นดาบตำรวจเนาะส่วนชั้นสัญญาบัตรเนี่ยชั้นต่ำสุดนะคะก็คือจะเป็นร้อยตำรวจตรีนะสูงสุดก็คือจะเป็นพลตำรวจเอกนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูระดับเงินเดือนกันบ้างเนาะเงินเดือนตำรวจนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นชั้นเป็นระดับนะคะตั้งแต่พ.1 จนถึงส.9 นะคะซึ่งแต่ละชั้นแต่ละระดับเนี่ยมันก็จะ ขึ้นอยู่กับยศตำแหน่งนะคะอย่างเป็นถ้าเป็นพ.1 พ.2 เนี่ยมันจะเป็นส่วนของนักเรียนนาย10ตำรวจกับนักเรียนนายร้อยตำรวจเนาะก็คือกำลังศึกษาอยู่นะคะก็จะได้รับเงินเดือนในช่วงนี้นะแต่ถ้าเป็นป.1 ขึ้นไปเนี่ยก็คือเริ่มเข้าทำงานแล้วนะคะป.1 ก็คือจะเป็นของ10ตรีเนาะ ส่วนส.1 เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของ นายร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละยศกันเลยดีกว่าเนาะ ยศแรกนะคะของชั้นประทวนเนาะก็จะได้บรรจุเป็น10ตำรวจตรีนะคะก็จะได้รับเงินเดือนในระดับป.1 เนาะซึ่งจะอยู่ในช่วงอัตรา 4,870 นะคะถึง 21,480 นะซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ถ้า จบมาแล้วนะคะในระดับป.1 เนี่ยก็จะได้รับเงินเดือนในขั้นถ้าเป็นสายอำนวยการเนาะก็จะประมาณขั้น 13.5 ขั้น 14 ประมาณนี้ค่ะก็จะอยู่ประมาณที่ 8,610 นะคะแต่ถ้าเป็นสายปราบปรามเนี่ยก็จะได้ประมาณขั้นที่ 19 นะคะของป.1 เนี่ยขั้นที่ 19 ก็จะอยู่ประมาณที่หมื่นต้นๆนะคะประมาณ 10,760 ประมาณนี้นะคะก็จะอยู่ในช่วงนี้ค่ะ 8,000 9,000 10,000 ต้นๆนะคะประมาณ10ตำรวจตรีเนาะ10ตำรวจโทนะคะก็จะได้รับเงินเดือนในป.1 เหมือนกันนะคะก็พอเราแบบทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะคะตามวาระเนาะถ้าสมมุติเราทำงานดีเนี่ยขั้นก็จะเลื่อน ไปได้ดีนะคะในปีหนึ่งเนี่ยเขาจะมีการประเมิน2ครั้งนะคะการเลื่อนขั้นแต่ละครั้งก็ประมาณ 1-2 ขั้นประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะคะถ้า สมมุติว่าเราทำตัวดีไม่ได้แบบมีความผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เลื่อนอยู่แล้วนะคะอย่างน้อยไม่ต่ำ1ขั้นถึง 1.5 ขั้นแน่นอนเนาะแต่ถ้าเราทำตัวไม่ดีหรือว่ามีแบบความผิดอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ได้เลื่อนขั้นนะคะหรืออาจจะได้เลื่อนแค่นิดเดียวหรือว่าครึ่งขั้นประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่อยากจะได้รับเงินเดือนเยอะๆนะคะก็สร้างผลงานเป็นตำรวจที่ดีนะคะรับรองว่า อาชีพตำรวจเนี่ยมีแต่เงินเดือนจะเพิ่มขึ้นนะคะขั้นมีแต่จะสูงขึ้นสูงขึ้นเนาะ มาต่อกันนะคะ10ตำรวจเอกนะคะก็ยังจะได้รับเงินเดือนในชั้นป.1 เหมือนกันนะคะก็เงินเดือนของ10ตำรวจนะคะก็จะตันอยู่ที่ 21,480 นะคะ คราวนี้นะคะถ้าเราสมมติว่าได้เป็นจ่า10ตำรวจเนาะเราก็จะได้รับเงินเดือนในระดับชั้นป.2 เนาะซึ่งในอัตราเงินเดือนเนี่ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็คือ ขั้นต้นนะคะก็คือจะเป็น 7,140 นะคะถึง 29,690 นะก็คือจะตันอยู่ที่ 29,000 นะคะเกือบ 30,000 เนาะถ้าเป็นจาก10ตำรวจนะคะแต่ถ้าเราได้เป็นนายดาบตำรวจเนี่ยเงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะก็คือจะถึง ชั้นป.3 เลยนะคะเงินเดือนเริ่มต้นที่ 10,350 บาทนะคะแล้วจะตันอยู่ที่ 54,820 บาทนะคะซึ่งตั้งแต่ชั้นป.3 ขึ้นไปเนี่ยในชั้นนี้ค่ะที่เขาจะมีเงินเยียวยาเข้ามาช่วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในดาบตำรวจนะคะเงินเดือนจะตันอยู่แค่ 38,000 เนาะแต่ถ้าสมมุติว่าตัน 38,000 เสร็จแล้วเนี่ยเรายังเป็นนายดาบตำรวจอยู่เนี่ยเราได้รับการเลื่อนขั้นนะคะเงินเดือนก็จะไต่เต้าไปเรื่อยๆนะคะสูงสุดได้ถึง 54,000 เลยเนาะ คราวนี้นะคะลองมาดูชั้นสัญญาบัตรกันบ้างนะคะชั้นสัญญาบัตรนะคะก็คือ ยศแรกเลยเนี่ยในการที่ได้บรรจุนะคะก็จะเป็นร้อยตำรวจตรีเนาะเงินเดือนก็จะได้รับในระดับส.1 นะคะ ก็คืออัตราเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 6,470 นะคะถึง 54,820 เลยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นในร้อยเนี่ยเงินเดือนขั้นส.1 เนี่ยบรรจุครั้งแรกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณขั้น 19 19.5 ค่ะประมาณนี้ก็อยู่ที่สายเนาะว่า ได้บรรจุในสายไหนนะคะมันก็จะมีหลายสายเนาะสายสอบสวนสายปราบปรามอะไรพวกนี้นะคะ ขั้นที่ 19.5 เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 15,000 ใช่ไหมคะ 15,920 เนาะอันนี้ยังไม่ได้แบบบวกค่าประจำตำแหน่งนะคะถ้าบวกค่านู่นค่านี่เนี่ยก็ตกๆแล้วก็จะประมาณ 20,000 กว่านะคะเกือบ 30,000 เนาะสำหรับในร้อยนะคะแล้วเงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะซึ่งในร้อยเนี่ยจะสุดอยู่ที่ร้อยตำรวจเอกนะคะเงินเดือนก็จะตันอยู่ที่ 54,820 นะคะ ก็คือในร้อยเนี่ยจะได้รับเงินเดือนในระดับส1นั่นเองเนาะคราวนี้จากขั้นในร้อยเนี่ยไต่เต้าไปเป็นถึงนายพันนะคะ พอเป็นพันตำรวจเนี่ยนะคะ ตั้งแต่พันตำรวจตรีขึ้นไปเนี่ยก็จะได้รับเงินเดือนในระดับส2นะคะ ซึ่งเงินเดือนก็จะตันอยู่ที่ 58,390 นะคะ อันนี้คือเป็นพันตำรวจตรีเนาะพันตำรวจโทเนี่ยเงินเดือนก็จะอยู่ในระดับส3นะคะ จะตันอยู่ที่ 58,390 นะคะคราวนี้มาดูพันตำรวจเอกกันบ้างนะคะ พันตำรวจเอกเนี่ยก็จะมีทั้งพันตำรวจเอกปกติกับพันตำรวจเอกพิเศษนะคะ ถ้าเป็นพันตำรวจเอกเฉยๆเนี่ยเงินเดือนก็จะตันอยู่ที่ 70,360 เนาะแต่ถ้าเป็นพันตำรวจเอกพิเศษเนี่ยเงินเดือนก็จะอยู่ที่ระดับส5นะคะ ก็คือจะตันอยู่ที่ 74,320 นั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะลองมาดูขั้นพลตำรวจตรีกันบ้างนะคะ ส่วนมากเนี่ยขั้นในพันในพลเนี่ยก็คือจะเป็นระดับหัวหน้าค่ะ ระดับแบบตำแหน่งใหญ่ๆเนาะ ซึ่งเงินเดือนเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะคะในตำแหน่งพวกนี้เนาะพันตำรวจตรีเนี่ยจะได้รับเงินเดือนใน26นะคะ เงินเดือนก็จะตันอยู่ที่ 76,800 บาทนะคะ อันนี้พันตำรวจโทนะคะ ก็อยู่ในระดับส7เนาะก็คือจะตันอยู่ที่ 76,800 บาทนะคะอันนี้เป็นพลตำรวจเอกนะคะ ได้รับเงินเดือนในขั้นส8เนาะเงินเดือนตันอยู่ที่ 76,800 บาทเช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจแห่งชาตินะคะ จะได้รับเงินเดือนในขั้นสูงสุดของระดับส9นะคะ ก็คือจะเป็น 78,030 บาทนั่นเองนะก็อย่างที่บอกไปเนาะที่กล่าวมาเนี่ยมันเป็นเฉพาะเงินเดือนนะคะยังไม่ใช่รายได้สุทธินะ รายได้สุทธิของตำรวจจริงๆเนี่ยมันมีค่าอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่นค่าประจำตำแหน่งเนี่ยก็ประมาณ 3,000 บาทขึ้นไปนะคะ ในสายงานพวกปราบปรามสืบสวนเนี่ยค่ะ ในสายงานจราจรก็จะมีเงินค่ารางวัลปรับสูงสุดนะคะ 10,000 บาทต่อเดือนเนาะแล้วก็ยังจะมีเบี้ยเลี้ยงนะคะ แล้วก็จะมีค่าแบบรางวัลนำจับอะไรต่างๆอีกมากมายเนาะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าเป็นตำรวจชั้นประทวนเนี่ยรายได้ รายรับรายได้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 25,000 ต่อเดือนนะคะ ส่วนถ้าเป็นชั้นสัญญาบัตรเนี่ยเฉลี่ยรวมกันนะคะ ทุกยศทุกตำแหน่งเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ 46,000 บาทต่อเดือนนะคะ จากข้อมูลที่พูดไปนะคะ จะเห็นว่าตำรวจเนี่ยมีรายได้ค่อนข้างเป็นไงคะ สูงพอสมควรใช่ไหมคะ แล้วก็รายได้เนี่ยไม่มีการลดใช่ไหมมีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะถ้าหากว่าเราเนี่ยรู้จักใช้รู้จักประหยัดเนี่ยไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะมากมายนะคะ อาชีพตำรวจก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะคะที่ สามารถหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้อย่างสบายเลยเนาะแล้วก็สวัสดิการต่างๆก็ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะคะ ค่ะก็ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆคนไหนเนาะที่สนใจอยากจะไปเป็นตำรวจนะคะให้ได้รู้ถึงรายได้ของตำรวจนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย